ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ส่วนใครที่กดแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลย ไป โอเคฮะ ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าโจรสลัดและก็เหล่าทหารเรือทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนั่นเอง ในวันนี้เนี่ยผมก็จะเอาชาร์กแมนนะครับทุกคนมา PVP กับหมัดมังกรดูนะครับว่าอันไหนมันจะชนะกันนะครับ ส่วนตัวนะผมคิดว่าชาร์กแมนน่าจะชนะนะครับทุกคนเพราะว่าหมัดมังกรนะครับเขาช้ามากเลยแล้วก็ แบบยังไงอะตอนเขาใช้ skill ทุกคนเห็นไหมมันจะหยุดชะงักแล้วก็ชาร์จ skill นะครับจังหวะนั้นผมสามารถดึงเขามาได้เลยนะครับทุกคนอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวก็ต้องลองมาดูอีกทีนึงนะครับผมอันนี้เลยนะทุกคนคือว่าผมก็จะ PVP โดยการใช้แค่ฮาคิเกาะแล้วก็ skill เผานะครับแล้วก็นี่เลยหมัดอย่างเดียวไม่ใช้อะไรเลยนะทุกคน ส่วนผลแพ้ชนะนะครับผมก็ไม่ขอบอกแล้วกันนะครับว่าไหนมันโหดกว่ากันเพราะว่าบางคนนะครับอาจจะมี skill play ที่แบบว่าสุดยอดมากๆเลยครับคืออะไรก็สามารถชนะได้นะครับถ้า skill play เราดีคือมันก็อยู่ที่ฝีมือเราด้วยนะครับทุกคนไม่ขึ้นอยู่กับว่าอันไหนโหดกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนเราก็จะไป PVP กันเลยดีกว่านะครับพร้อมไหมเอ่ยโลตอนพร้อมครับเจ้านายโอเคพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยมาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับเอาเลยครับจังหวะนี้ skill หนึ่งไปก่อนเลยครับ หลบมาก่อนจึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยนี่นะครับทุกคนดูนี่ครับมันจะเสียจังหวะตรงนี้แหละครับเวลาเขา skill พลาดแล้วเนี่ยครับเขาจะยืนอยู่เฉยๆเราสามารถ skill ใส่เขาได้เลยทุกคนดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลบก่อนครับอาจจะปึ๊บปึ๊บนี่อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยหลบมาครับนี่ทุกคนนี่เขาโซมา เอาเลยครับเนี่ยนะทุกคนดูเห็นไหมครับทุกคนเนี่ยโอ้โหมันเสียเปรียบมากเลยนะครับผมว่ามันสู้กันไม่ได้นะครับทุกคนดูครับเขาโดนรัวๆเลยเขาจะแตกนะครับทุกคน <laughs> ทุกคนดูครับนี่ หลบมาก่อนครับหลบมาก่อนนี่ทุกคน ดูจังหวะนี้เฮ้ยโอ้โห skill ไม่รีโอ้ทุกคนถ้าเมื่อกี้เขา skill นี่ผมเรียบร้อยเลยนะครับ skill โดนไปครับโดนอีกหนึ่งดอกครับ ดอกที่2ไม่โดนนะครับทุกคนเฮ้ยตี ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหลบก่อนครับผมก็จะไม่ประมาทนะครับทุกคนคือ skill play ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับถ้าเจอคนโหดๆนี่ก็เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ อีโหทุกคน นี่ไงล่ะ เรียบร้อยครับผมว่ามันสู้กันไม่ได้เลยนะครับทุกคนจริงๆนะครับแต่ว่าใครที่มี skill play ที่แบบสุดยอดมากๆผมคิดว่าอาจจะสู้ได้นะครับแต่ก็ลำบากมากครับผมว่าโอเคครับทุกคนรอบเมื่อกี้มันก็จบเร็วไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมก็จะ PVP กันอีกรอบนึงให้ทุกคนดูนะครับว่ารอบนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคครับโลตอนพร้อมไหมเอ่ยโลตอนพร้อมครับพร้อมครับโอเคพร้อมก็ปากันเลยรอบที่2เอาละครับจังหวะนี้ skill 1 skill C skill C ไกลไปนะครับทุกคนเนี่ยทุกคนดูครับคือผมว่ามันสู้กันไม่ได้เลยนะจริงๆเพราะว่า2 skill ของเขามันแบบว่าอยู่กับที่เลยนะทุกคนคือแบบเป็นเป้านิ่งเลยอะ เนี่ยทุกคนดู <laughs> skill แบบว่าคือถ้าเก่งๆนะครับ แป๊บเดียวครับจบเกมแต่อันนี้ผมกากไง <laughs> ผมกากครับเลยแบบอาจจะใช้เวลานิดนึง เนี่ยครับทุกคนดูครับคือ skill เขาแบบหยุดนิ่งเลยอะ เราแบบได้เปรียบมากอะได้เปรียบแบบมากๆเลยครับ เนี่ยทุกคนดูครับ เฮ้ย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  อุ้ยอุ้ยตานี้ผมว่าผมเล่นไม่ค่อยออกนะครับเนี่ยทุกคนดูครับโอ้โหสู้ไม่ได้ครับผมว่าสู้ไม่ได้ยังไงก็สู้ไม่ได้จริงๆนะ คือ skill เขาเสียเปรียบเราทุก skill เลยครับ เนี่ยทุกคนดูดิ <laughs> เนี่ยทุกคนดูครับ ทุกคนดูครับโอ้โห คือมันสู้กันไม่ได้จริงๆนะแต่คนโหดๆนะครับที่แบบว่า skill play ระดับพระเจ้านะครับผมว่าก็ อาจจะได้นะแต่แบบมันลำบากจริงๆอ่ะทุกคน เนี่ยทุกคนดูดิ คือเราแบบรอจังหวะอย่างเดียวเลยอ่ะ <laughs> เนี่ยทุกคนครับ นี่ทุกคนดูครับคือเขาก็ยังไม่กล้า skill เลยนะคือถ้า skill มั่วเขาก็ตายครับ คือผมว่าสู้ได้นะแต่ว่าต้องเอาไป combo กับอย่างอื่นนะครับหมัดมังกร นี่ ผมก็จะเข้าไปบวกเขาเลยนะครับทุกคนดูครับ <laughs> เฮ้ยเอากดผิดกดผิด โอเคผมเข้าไปบวกเลยแล้วกัน เขาน่าจะสู้เรายากเลยนะครับปึ๊บปึ๊บนี่อุ้ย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  ถ้าเราผีผามเราก็จะตายได้นะครับทุกคนถ้าเราประมาทคือเราอย่าประมาทดีที่สุดนะครับ จังหวะนี้ดูดโดนไหมดูดไม่โดนนะครับดูดไม่โดนดูดไม่โดน นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ คือบางคนดูก็อาจจะหงุดหงิดนะ แต่ว่าผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ PVP ไม่เก่งนะครับ อันนี้ผมก็เอามาลองให้ทุกคนดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ ถ้าสองอันนี้มันมาสู้กันนะ จะปึ๊บหลบมาก่อนหลบมาก่อนเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนหาไม่เจอ <laughs> ผมหาเขาไม่เจอนะทุกคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไหนวะเขาอยู่ไหนเนี่ย นี่เฮ้ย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 ดู ผมกด skill ช้า อะไรครับเนี่ยจริงๆมันน่าจะจบตั้งนานแล้วนะครับทุกคนคือแต่ว่าคือถ้าทุกคน skill แม่นอะคือผมว่าแป๊บเดียวครับจบเลย แต่นี้ทำไมผม skill ว่าไหวจัง นี่เดี๋ยวผมปรับมุมกล้องนิดนึง อาจจะดีขึ้นนี่โดดไม่โดนครับ เฮ้ยทุกคนมันเริ่มไม่ใช่ละมันเริ่มไม่ใช่ละคืออันนี้ผมเริ่ม skill ว่าวบ่อยมากเลยนะครับ นี่ปึ๊บปึ๊บ หาจังหวะครับผมจะหาจังหวะแบบเดิมนะนี่ทุกคนหาจังหวะหาจังหวะอย่ารีบร้อนนะครับอย่ารีบร้อน บอกตัวเองครับบอกตัวเองผมบอกตัวเองอยู่นี่จังหวะนี้ทุกคนดูดมาแล้วก็ โหทุกคน skill หนึ่งระยะมันสั้นไปนิดนึงนะครับถ้าเมื่อกี้โดนนะ ผมใช้โซไปแล้วด้วยไงจังหวะเมื่อกี้นี่เรียบร้อยครับรอบที่2มันสู้กันยากจริงๆนะทุกคนคือ หมัดมังกรเขาช้าครับ skill อะ โอเคครับทุกคนไหนๆก็ไหนๆแล้วนะผมก็จะ PVP ให้ครบ3รอบไปเลยนะครับเอากันชัดๆไปเลยนะครับว่ามันสู้กันได้ไหมนะทุกคนโอเคครับถ้าพร้อมแล้วเราก็มากันเลยเริ่มเลยครับเล่นเลยครับเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย นี่จะพูดเหน่อทำไมไม่รู้จะเหน่อทำไมดูดมาดูดไม่โดนหนีก่อนครับหนีก่อนผมเผลอเปิดนะผมปิดแล้ว <laughs> ผมปรับมุมกล้องก่อนนะผมว่ามุมกล้องผมผิดพลาดแน่นอน นี่หลบมาก่อนครับจะปึ๊บปึ๊บ คือทุกคนไม่ต้องรีบเลยนะผมว่าคือรอจังหวะเขา skill พลาดนะครับเนี่ยทุกคนดู <laughs> อุ้ย เนี่ยทุกคนดูครับเขา skill พลาดก็เราก็ใส่ยาวๆเลยนะครับเราแทบไม่ต้อง skill ก่อนเลยนะเรารอเขา skill ครับทุกคนดูครับปุ๊บเขา skill ปุ๊บเราเอ้าโดนอยู่ครับโดนอยู่แต่เฉียดเฉียด นี่ต่อยต่อยต่อย นี่ทุกคน เอ้าไม่โดนได้ไงเนี่ย นี่ รอเขา skill พลาดอย่างเดียวครับเราแทบไม่ต้องอะไรเลยอะ เพราะว่า skill เขาช้ามากเลยมีจังหวะให้เราตีคืนเยอะเลยครับนี่ ไม่โดนนะอันนี้เขาอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขา dash ไวมากเลย เอ้าทุกคนผมเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะทำไมผมออกลนๆนะ <laughs> ออกลนๆไม่รู้ลนทำไม นี่ปึ๊บปึ๊บหาจังหวะครับหาจังหวะไม่ต้องรีบครับหาจังหวะหาจังหวะ นี่ทุกคนเขา skill พลาดเฮ้ยเอ้าเฮ้ยกด skill ไม่โดน นี่ เอาโซโลบก่อน โซโลบไปก่อน โอ้ทุกคนตานี้ผมแย่มากเลยตานี้ นี่ ผมว่าคนดูอาจจะหงุดหงิดแล้วนะครับ <laughs> จังหวะนี้ <laughs> กากอะไรขนาดนี้ครับ ผมไม่เก่งจริงๆนะทุกคนผมขอโทษจริงๆนี่ดูนะ อาจจะประเกิบอาจจะประเฮยอาจจะประเกิบ อย่าเฮยอย่าเฮยเป็นหนวดขาวเอ้ยไม่ใช่หนวดขาวครับบัวขาวนี่ โดน2 skill ไปเลยจะปุ๊บอาจจะประเฮยอาจจะประเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอจังหวะครับรอจังหวะนี่รอจังหวะดูดครับจังหวะนี้ดูดมาเรียบร้อยครับทุกคน สู้ยากครับสู้ยากผมบอกเลยว่ามันสู้ยากมากคือถ้าทุกคนเห็นใครใช้ชาร์กแมนแล้วทุกคนมีหมัดมังกร ผมแนะนำนะให้ไปเปลี่ยนนะครับ <laughs> ไม่ก็หาอย่างอื่นมา combo นะครับอันนี้เราใช้หมัดอย่างเดียวไงผมก็บอกไม่ได้ไงว่า มันโหดหรือไม่โหดอะไรยังไงนะครับแต่ว่าถ้าใช้หมัดสู้กัน 1-1 อย่างเงี้ยมันยากจริงๆนะโอเคครับทุกคนชาร์กแมนปะทะกับหมัดมังกรก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนคือมันสู้กันไม่ได้เลยนะครับโอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ありったけの夢をかき集め、探し物探しに行くのさ。 One Piece。